สวัสดีครับ วันนี้ก็ อยู่นี่ครับต้นมะม่วงหลังบ้านครับนี่วันนี้ มี นี่ช่วงใหม่ครับ ก็เรียกว่าพริกเกลือ พริกเกลือช่วงเปรี้ยวปากกับพริกเกลือนี่ เนี่ยเป็นพริกเกลือสูตรของผมเองนะครับนี่ฮะ นี่พูดไปพูดมาจะออกโคราชอีกแล้วนี่ พริกเกลือสูตรสำเร็จของผมเองครับนี่ครับม่วง3ฤดูนะครับนี่ฮะ ลูกสวยๆเลยนะครับ ดิบก็มีสุกก็มีนะครับนี่ฮะอ่ะเดี๋ยวมาดูว่า มะม่วงผม3ฤดูปลูกแบบไหนนะครับนี่ฮะ นี่นะครับ <laughs> ไม่มีดินนะครับ โอบด้วยปูนเรียบร้อยแล้วนะฮะนี่ฮะ ไม่ต้องใส่ปุ๋ยไม่ต้องรดน้ำนะครับนี่ครับเป็นมะม่วงแบบ ปลูกแล้วก็เรามาทำบ้านต่อจากตรงนี้นะครับก็เลย ปิด หน้าดินไว้นะครับนี่ฮะ เนี่ยโอ้ลูกสวยๆ3ฤดู ชอบกินนะครับมะม่วงซื้อกันบ่อยนะครับก็เลย ซื้อมาปลูกเองที่บ้าน1ต้นเนี่ยฮะ แล้วเจ็บนี่ฮะลูกนี้นะฮะ มาจิ้มกับพริกเกลือของเรานะฮะนี่ฮะ มีแมงมีมดนะครับ เราไม่ได้ฉีดยานะครับโอ้นี่ฮะ นี่มา ใส่ไปเลยครับ นี่ครับ <laughs> สดๆจากต้นครับสดจริงๆนะครับนี่ฮะ เป็นต้นหลังบ้านเราเนี่ยฮะ นี่ฮะ นี่ เอาแบบ สดๆคาต้นเลยนะครับมะม่วง3ฤดูนะครับ ปีนี้มะม่วงก็ ดีนะฮะ ของผมนี่คือไม่ต้องรดน้ำเลยนะครับนี่ฮะ เรียบร้อยนะครับ ล้างสักนิดนึงนะฮะ มีมด นี่ครับ ทำกินหลังบ้านนะครับง่ายๆเลยนี่ฮะมา นี่ นี่ก่อน ชิมสักหนึ่งลูกนะฮะวันนี้เปรี้ยวปากครับเดินมาหลังบ้านจัดเลยฮะนี่ กินแบบ คนบ้านๆแบบธรรมชาติธรรมชาตินี่ฮะ นี่ฮะ โอ้โหดูเนื้อ โอ้กรอบมากเลย โอ้โหเนื้อกรอบมากเลยครับ นี่นะครับมา หอมครับ ออกมันละ ไม่เปรี้ยว เนาะ ออกมัน มันแก่เกือบไปหามแล้วฮะ ที่เด็ดนี่คือพริกเกลือนะฮะ พริกเกลือนี่ ใครทำอร่อยนี่ จิ้มกับไอ้ของที่ว่า จิ้มแบบนี้เนี่ยโอ้โห น้ำลายแตกเลย <laughs> เราสงสารตากล้องจริงๆ แต่กล้องนั่นกลืนน้ำลายอยู่นะฮะ ดู ดูคุยออกมานะนี่ฮะ นะ เนื้อดีกรอบนะฮะ เกือบจะไปหามแล้วนะฮะเนื้อออกเหลืองๆแล้ว แต่อร่อย ต้นนี้ซื้อมา150 บาท ปลูกครั้งเดียว ปีหนึ่งนี่กินได้หลายรอบครับเพราะมัน3ฤดู แต่จริงๆมันออกเกินนะฮะมันออกของมันเรื่อยๆนะเนี่ยโอ้โห สายแบบ สายเปรี้ยวปากแบบผมนี่โอ้ย นะฮะ เดี๋ยวต่อไปชุดนี้นะฮะ จะไปที่สวนใครนะฮะ ฝากติดตาม จักรกินเที่ยวทำเกษตรด้วยนะฮะ เดี๋ยวจะมีเข้าสวนหลายๆสวนแน่นอนนะฮะ ใครมีผลไม้ดีผลไม้เด็ดโพสต์ออกมาให้ผมเห็นนี่ ผมเข้าถึงสวนคุณทันทีเลยนะฮะนี่ฮะ แค่พริกเกลือแค่นี้พอนะฮะไม่ต้องอะไรมากมายนะ แต่ความ ปรุงตามใจชอบนะฮะสูตรพริกเกลือสูตรใครสูตรมันฮะ อร่อยคาต้นง่ายๆแล้วเดี๋ยวสุกจะเป็นอีกรสชาติหนึ่งนะฮะนี่ฮะ นะ มันก็คำ แต่กล้องกลืนน้ำลายหลายรอบแล้วน่าสงสารนะ นะ แล้ว คลิปหน้านะครับ กล่องพริกเกลือน้อยผมจะไปที่ไหนนะครับฝากติดตามนะครับนี่ฮะ ตั้งชื่อเลยนะครับกล่องพริกเกลือน้อยนี่ตั้งสดๆในคลิปนี้เลยนะฮะ เราไม่ได้คิดมาก่อนนะครับว่าจะเป็นชื่อกล่องพริกเกลือน้อยนะฮะ ไปครับ สูตรพริกเกลือแบบง่ายๆ กับ มะม่วง ออกมันๆ เปรี้ยวแซมนิดๆอร่อยกับพริกเกลือพอดีฮะ เมนูเปรี้ยวปาก ใครที่ชอบฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับจักรกินเที่ยวทำเกษตรด้วยนะครับคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ มะม่วง3ฤดูนะครับกินได้ตลอดทั้งปีต้นที่บ้านผม สวัสดีครับ